สวัสดีครับ ผมสรายุทธ ผานใจกิติกุลเป็นผู้จัดการฝ่ายขายของ เอ็ม จี Elite สาขาแจ้งวัฒนะนะครับ วันนี้เราจะมาตอบคำถามนะครับที่ว่าการเตรียมตัวเพื่อติดตั้งตัวชาร์จ เอ็ม จี Home Charger เนี่ยเราต้องเปลี่ยนไฟเป็นระบบ สาม เฟสหรือเปล่า ให้เราสังเกตที่ตัวมิเตอร์ที่บ้านเราว่าขนาดมิเตอร์เป็นแบบ สิบห้าทับสี่สิบห้า หนึ่ง เฟส โดยทั่วไปขนาดมิเตอร์จะอยู่ประมาณนี้ หรือเป็นแบบ สามสิบทับร้อย หนึ่ง เฟส ถ้าเราเช็คแล้วว่าเป็นแบบ สิบห้าทับสี่สิบห้า หนึ่ง เฟส อันนี้อาจจะต้องทำการติดต่อกับทางการไฟฟ้าอยู่ที่ว่าในส่วนของพื้นที่ของท่านจะขึ้นกับในส่วนของการไฟฟ้านครหลวง หรือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สามารถติดต่อกับหน่วยงานของการไฟฟ้าได้เลยนะครับ เพื่อทำการเปลี่ยนมิเตอร์ ถ้าเป็นในส่วนของการไฟฟ้านครหลวง เขาจะแนะนำให้เราเปลี่ยนมิเตอร์เป็นขนาด สามสิบทับร้อย ระบบ หนึ่ง เฟส แต่ถ้าอยู่ในส่วนของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เราสามารถติดตั้งในส่วนของตัวมิเตอร์แยกได้นะครับ โดยเป็นในส่วนของมิเตอร์ขนาด สิบห้าทับสี่สิบห้า สาม เฟสได้นะครับ อันนี้ในส่วนของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขายอมทำให้นะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถใช้ในส่วนของมิเตอร์ที่เป็นเฟสเดียวได้ แต่ขอเพียงแค่ทำเป็นในส่วนของมิเตอร์ที่เป็นขนาด สามสิบทับร้อย ก็สามารถใช้เพื่อเตรียมตัวการติดตั้งในส่วนของตัว เอ็ม จี Home Charger ได้เรียบร้อยแล้วนะครับโดยในตัวชาร์จในส่วนของ เอ็ม จี Home Charger หัวชาร์จจะเป็นแบบ Type ทู เป็นตัวเครื่องที่ชาร์จในระบบ เอ ซี แบบ Normal Charge ให้กำลังไฟ เจ็ด กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง แต่ในส่วนของรถ เอ็ม จี รับได้สูงสุดอยู่ที่ หกจุดหก กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงนะครับ ถ้ายังไงนะครับขอฝากในส่วนของโชว์รูม เอ็ม จี Elite สาขาแจ้งวัฒนะมาพร้อมกับแคมเปญพิเศษนะครับในส่วนของรถไฟฟ้า ถ้าสนใจยังไงสามารถติดต่อมาได้ทางเพจ เอ็ม จี Elite สาขาแจ้งวัฒนะได้เลยนะครับสำหรับคลิปหน้าเราก็จะมาคอยให้ความรู้ในส่วนของรถไฟฟ้าให้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ รบกวนช่วยกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้แจ้งคลิปใหม่ๆของเราให้กับท่านเมื่อมีการอัปเดตข้อมูลสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับและสวัสดีครับ